กำลังช่วยเข้าบ่น่ะ
โดย
ป้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องหนึ่งข้าวก็เป็น เก่งแท้บัดนี้โอ้เอา กำลังช่วยพี่น้องเอ้ย คักแล้วสั่น ติดหน้าพงหน้าผากแล้วบัดนี้
เฮาเจ็บหัว
เจ็บหัว
โดยเจ็บหัวแบบอยากฮาก
เจ็บหัวอย่างฮะ
โดย
บ่สบายเด้พี่น้องนี่เนาะ จะกินแล้วยานาง
กิน
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ก็หูขาดไปครึ่งหนึง เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวบ หอมหุยๆบาดนี้ ป้าโตน่ากินขนาด พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านดงมักแงวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงอันน่ะมาหาน้องแก้วกับครอบครัวของเราแหละ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้บ่เตียงแล้วเรื่องเจาะน้ำเจาะในให้เราเนาะพอดีบ่เตียงมาหาเรามื้อนั้นเราบอกว่าได้ข้าวได้น้ำ กินแล้วก็ยังเหลือน้ำบาดาลสิ่งที่จำเป็นว่าซั่นเราอยากได้แฮงที่สุดในตอนนี้เนาะ เพิ่นก็เลยฝากมาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 กว่าน้อยๆแหละบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอจังใดก็จังว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอีกอยู่ทาง ฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากเงินมา 2,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณหนูกรเนาะ ไว้ซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยเติม เปลี่ยนบ่แม่นเติมดอกเปลี่ยนออกใหม่ไปเลยอยู่ ให้เฮือนเรานี่แหละแต่ว่ามันก็บ่พอพี่น้องบ่เตียงไล่เบิ่งแล้วมันบ่ตก อย่างต่ำนี่ต้อง 4,000 กว่าบาทหา 5,000 ขึ้นเนาะ สังกะสีธรรมดาพี่น้องเอ้ยถ้าเอาแบบโตนาเป็นอลูซิ่งก็ ตกอยู่10,000 กว่าบาทเนาะนี่คือไล่ตัวธรรมดาก่อนประมาณ อันนี้แผ่นอลูซิ่งพี่น้องเอ้ยธรรมดานี่ สิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ประมาณนี้ อันนี้มันเก่าแล้วแต่โดนแล้วอันนี้คือธรรมดาพี่น้องเอ้ย แต่แบบตัวนี้นี่คือบ่แม่นธรรมดานี่ คือราคาแพงอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบพี่น้องเอ้ย เอาละบ่เว้าหลายใจกันห้างเข้าไปหาอีหล่าเพิ่นนำกัน บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอิสังอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ อ๋อคือสมอยจ้อยสิแท้บัดนี้โอ้ยไปทางใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โตพี่น้องเอ้ย กำลังช่วยเข้า โต บักละสบายดีหาม
สบายดี
กำลังช่วยเข้าบ่น่ะ
โดย
ป้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องหนึ่งข้าวก็เป็น เก่งแท้บัดนี้โอ้เอา กำลังช่วยพี่น้องเอ้ย คักแล้วสั่น โอ้อายทวนทวนพี่น้องเอ้ย ได้หยังกินกับแลงนี่ข้าวฮ้อนๆนี่
ทอดไข่
ทอดไข่โอ้ ทอดเป็นอยู่บ่
เป็น
<laughs> เห็นบ่สิท่าเบิ่ง พี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วยเข้าก็เป็นเก่งแท้นี่ ผู้ น้องแก้วเพิ่นก็ล้างถ้วยพี่ละสบายดีนะ พี่น้องเอ้ย น้องช่วยเข้าเอื้อยล้างถ้วย เป็นจั่งใดคือว่า ติดหน้าพงหน้าผากแล้วบัดนี้
เราเจ็บหัว
เจ็บหัว
โดยเจ็บหัวแบบอยากฮาก
เจ็บหัวอย่างฮาก
โดย
บ่สบายเด้พี่น้องนี่เนาะ จะกินแล้วยานาง
กิน
มีแต่คนบ่สบายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เนาะ โอ้น้ำมันน้ำหยังอันเจ้าล้างนี่ล่ะ
น้ำสา
น้ำสร้าง
โดย
น้ำสร้างอันนั้นบ่อ๋อเป็นบ่อนั่นเนาะ คล้ายๆคือเฮือนน้องนุ่นนี่บ่
โดย
แบบเดียวกันเนาะ แต่ของเจ้าจะใสกว่าหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องนุ่นจะขุ่นๆหรือว่ามันเซาฝนตกแล้วบ่หรือว่าจั่งใดบ่รู้ มีแต่คนเป็นไข้เป็นหนาวเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ใช้จันไรเจ้าอีนางมีจันไรอยู่บ่ ห้อยบ่กงยมไป <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยป้าคกเจ้าตำไปซั่งคือคกบักใหญ่แท้
โคกน้อยบ่มี
บ่มีคกน้อย
โดย
เอา ล้างถ้วยล้างบวงตอนแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาน่ะ <coughs> ยามแลงน่ะมันบกบ่ล่ะน้ำสร้าง
โดย
เจ้าคือว่าได้ไปขอน้ำเพื่อนคนอื่น
โดยมันบกแห้งจนบ่มีเลย
แสดงว่ามันบ่เลิกปานใดซะเนาะ
โดย
ล้างก็เอาจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สะม้อยสะมีอยู่พี้ โอ้ บ่ค่อยมีคนอยู่เฮือนยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย น้ำต้มน้ำแกงก็เอาในนี่บ่ล่ะ?
น้ำต้มนะ หาเอาน้ำฝน.
โอ้ ว่าเอานี่ก็บ่ไหวแล้ว อันนี้มันขุ่นโพดเนาะ น้ำฝนก็ ป๊าดโธ่ ถ้าฝนตกใหม่ๆ ก็บ่เป็นตาเอาปานใดแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าตกเรื่อยแล้วไคอยู่ นี่มีกกหัวสิขอกสิไค หมากพริก กกหมากหุ่งอยู่เฮือนลาวพี่น้องเอ้ย โอเค เรียบร้อยบาดนี้ <sighs> นึ่งข้าวนึ่งน้ำ แล้วก็เฮ็ดกินแลง โห รถถีบมาใช้สีแดงแป๊ดเลยนี่ หึ
บ่าวจิตน้อย
บ่าวจิตซื้อมาให้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ สีแดงแป๊ดเลยนี่ สีแดงกวนตาขนาด ดีแล้วพี่น้องเอ้ย จะขี่เป็นอยู่บ่บักหล่า ขี่เป็น เออ ได้การใช่แบบนี้ พอดีตอนแลงๆ แล้วเนาะ ไปเอามาโลดละ ทอดโลด ทอด บางเทื่อละบ่าวหิว สิบ่าวสิกินนำนี่ ให้กินอยู่บ่ ให้กิน <laughs> เบิ่งก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่แนวอยู่แนวกิน แล้วหมากโมมาแต่ไสนี่ หมากหงหมากหุ่ง ไว้ตารางนี่เลย โอ้ พี่น้องเอ้ย แนวคบแนวกินดอก ฮ้อนมื้อนี้ ป๊าดโธ่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย อีหล่าเพิ่นสิทอดไข่ให้เบิ่ง จักหน่วยนะ
สาม
สามหน่วย อิ่มบ่
อิ่ม
<laughs> ว่าแต่บ่าวกินนี่สองคำ สามหน่วย <laughs> เบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ นี่ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อย่าใส่หลายเด้อ ผมหล่นเด้ ทอดไข่ ไข่เจียว เนาะอยู่ทางบ้านเพิ่นเอิ้นว่า ทอดไข่พี่น้องเอ้ย หรือว่าภาษาแบบโบราณโบราณแต่ก่อนๆก็จืนไข่เพิ่นว่า จืน <laughs> อยู่ฝั่งไทยเอิ้นว่าไข่เจียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก็แล้วแต่ สิว่ากันพี่น้องเอ้ย แนวใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ ขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเอ้ยผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ผู้มักก็ว่าแซ่บเนาะ มาเอาเกลือป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เบาๆเด้ออีหล่าเด้อ เค็มเด้อพี่น้องเอ้ย คนๆๆบ่มีผักบ่มีหญ้าใส่เนาะอีหล่าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย ป๊าน้ำมันกะพี่น้องเอ้ยเนาะ กะติวอยู่นี่สิพอบ่อีหล่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งเบิดเท่านี้บ่นะ โอ้ มาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพลงรถมาขายแนวกินเนาะ ร้องอวบๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิถ่ายบางช่วงบางตอน ยันเพลงลอยเข้ามานะติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> เบิ่งสิเบิ่งวิธีทอดไข่ของอีหล่ะ พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดแนวใด ไข่เจียว ทอดแบบบ่แม่นเตาแก๊สบ่แม่นเตาถ่าน แต่โดนฟืนชัดๆเลยพี่น้องเอ้ย ลุยกันแบบนี้เลย กระทะก็หูขาดไปครึ่งหนึ่ง เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวบ หอมหุยๆบาดนี้ ป๊าโต้น่ากินขนาด พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้ออีหล่า สามหน่วย ฟูเลยเติบ กินได้ล่ะเจ้ากินแต่เก่า กินกับหยังกินเปล่าๆนี่บ่
กินกับข้าว
กินกับข้าว <laughs> เออว่ะ เออก็แม่นกับน้องอยู่แหละ เว้าแล้วว่าหมายถึงว่า ตำส้มตำกินกับบ่หรือว่าตำบักหุ่งอิหยังซี้นะ
บ่
กินแบบนี้เลยบ่ล่ะ
โดย สิปิ้นอะไร
กินกับข้าว เรา ก็ถูกอยู่พี่น้องเอ้ย
ປີ້ນໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ໄດ້ບໍ່ລະ? ຫູມັນກໍບໍ່ມີ ຊິຈັບປີ້ນຟັບໂລດ. ຮຶບ ໜຶ່ງ ສອງ ນີ້ ໄດ້ການ ໄດ້ການ. ໂອ້ຍ ທອດເປັນ.
ເອົາ ທອດມື້ນະບໍ່ເປັນແຜ່ນຊະນີ້ຊ້ຳ.
ແນ່ ວັນນີ້ກໍເກັ່ງຂຶ້ນເດ້ໃຊ່ບັດນີ້. ແຕ່ເກົ່າເປັນໄດ້ໃຊ່ລະ ກ້ອນກລຸ່ມຢູ່ຄືກຳປັ້ນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ລະບ່າວເຄີຍເຫັນຢູ່ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນຊິເປັນກຸ່ມຢູ່ ລະບ່າວກໍເຄີຍທອດ ແຕ່ກ່ອນນະ ເຮັດອຸລຸ່ມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນແຜ່ນເປັນວິຊາ. ເພາະວ່າບາງຄົນຫຼາຍຄົນກໍຄິດວ່າມັນງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທອດໄຂ່ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍໃດ ບາງຄົນທອດບໍ່ເປັນມັນກໍບໍ່ເປັນແຜ່ນເນາະ. ສຸກແລ້ວເດ້ ຍາກໄປຊະ ທອດໄຂ່.
ເປັນແຜ່ນໃຫຍ່ເລີຍ.
ງ່າຍບໍ່ລະ? ນີ້ ໄດ້ແລ້ວຫັ້ນນະ. ເອົາໄໝ້ໄດ້ກໍບໍ່ດີດອກ ສຸກແລ້ວກໍພໍແລ້ວ ໄໝ້ແລ້ວເປັນມະເຮັງ. ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ສາມໜ່ວຍ ໄດ້ຫຼາຍ ປາໂທ້ ພຸ້ນ
ໄດ້ບັກຫຼາຍນະ
ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ. ໂອເຄ ເອົາມາກິນແລ້ວບັກຫຼາຍບັດນີ້ ຈັດໂລດເຈົ້າບັດນີ້. <laughs> ເອົາມາກິນຫຳ ເປັນເຈົ້າຢາກ ແຕ່ບໍ່ຢາກກໍປະໄວ້ກ່ອນ ຢາກແລ້ວກິນໂລດ ກິນແລ້ວກໍນອນ ອາບນ້ຳນອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາບນ້ຳອາບໃນແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ຮະ?
ອາບຢູ່ນາ.
ອາບຢູ່ນາ ຫາກະມາແຕ່ນາບໍ່? ເອົາໄວ້ດູ
ມາໄດ້
ກິນເຂົ້ານຳກັນ ເວລາກິນເຂົ້າ. ໂອ້ ອີຫຼ້າຄືກິນນຳກັນແຫຼະ.
ເຮົາຍັງບໍ່ຢາກ
ຍັງບໍ່ຢາກ. ບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປົກກະຕິກໍຕອນແລງໆເພິ່ນໄດ້ຈະກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ກິນ ກິນ ຫ້າມກິນ. ແຊບບໍ່ລະ? ແຊບ. ໂອ້ຍ ສີມືເອື້ອຍເຈົ້າກໍບໍ່ທຳມະດາເນາະ ແຊບ ທອດໄຂ່ກໍເປັນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜ່ານແລ້ວຊະ ບັດນີ້ເປັນແມ່ບ້ານແມ່ເຮືອນ ຜ່ານແລ້ວນີ້. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກິນເຂົ້າຖ້າ ຮ້ອນບັດນີ້. ພໍດີກັບລາວບ່າວມາມື້ນີ້ ຊິມາແຈ້ງຂ່າວເຈົ້າອີ່ຫຼ້າເອີຍ. ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ລາວບ່າວເຈາະນ້ຳໃຫ້ເຈົ້າ. ແຕ່ເຈົ້າຢາກໄດ້ໝ່ອງໃດ ສົມມຸດວ່າເຈາະ?
ເຮົາຢາກໄດ້ໝ່ອງນີ້.
ຢູ່ໃສ? ຍ່າງໄປເບິ່ງດູ ພາລາວບ່າວໄປເບິ່ງຢູ່ໝ່ອງໃດ?
ນີ້ ເຮົາຢາກໄດ້ບໍ່?
ຢູ່ໝ່ອງນີ້
ມັນໃກ້ ມັນໃກ້
ມັນໃກ້ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເດີ່ນເຈົ້າບໍ່ນີ້ກະ?
ໂດຍ ຂ້ານີ້ ນີ້ຂ້າຕົ້ນໝາກຍົມນີ້ໄປ.
ອໍ ໄປນີ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເປັນ
ຂອງແມ່ເຖົ້າ.
ຂອງແມ່ເຖົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານີ້.
ໂດຍ.
ຄືຫອມແທ້ ເຊັກໆໄປຊີ້ນີ້.
ຈັກ
ຊ່ຳນີ້ລະເພິ່ນໃຫ້ຄັ້ງນີ້ລະບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ມາຫານີ້ ມາລັກອັນນີ້ບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ນີ້ບໍ່ລັກເພິ່ນ?
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫານີ້ ເຈາະໝ່ອງນີ້ໂລດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ທາງລົດເຂົ້າອີກລະ ເຂົ້າຢູ່ໃສ?
ຈັກດຽວ. ຮະ? ບໍ່ຈັກ.
ອໍ ຢູ່ພຸ້ນເຂົ້າໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ເປີດໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີແຫຼະ ເພິ່ນຖອຍມານີ້ ມາພີ້ນະ. ອັນນີ້ບໍ່ ນ້ຳມັນເຈົ້າໃຊ້ທຸກມື້ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳສ້າງແບບດຽວກັບເຮືອນນ້ອງນຸ່ນ. ຊິເລິກກວ່າ ຈະຄອຍບໍ່ເຫັນກະມິມຢູ່. ຕັກນີ້ຂຶ້ນມາ ແຕ່ວ່າຍາມແລ້ງນີ້ແຫ້ງແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໃສ່ລະ. ປຸກັບລະບ່າວອັນນ່າ ຊິຊື້ສັງກະສີມາໃຫ້.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໃຫ້ໃຜໃສ່ໃຫ້ບັດນີ້ເນາະ ເຮັດລວບລວມເບິ່ງເງິນກ່ອນ ມັນໃຊ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 40 ກວ່າແຜ່ນ ຫຼື 50 ປາຍແຜ່ນ ລຸງຈະຕົກເປັນເງິນນີ້ກໍຫຼາຍໆພໍສົມຄວນຢູ່. ເງິນກີບເຮົາກໍລະດັບ 2 ລ້ານປາຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ 2 ລ້ານ 3 ລ້ານພຸ້ນແຫຼະ ຫຼືປະມານ 5-6 ພັນບາດເນາະ ປະເມີນເບິ່ງຊື່ໆໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ໂຕຈິງຈັກຊິສ່ຳໃດ. ຕອນນີ້ມີຢູ່ 2,000 ບາດ ທີ່ຊື້ສັງກະສີໃຫ້ລາວ ງົບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຝາກມາສົມທົບກັນເນາະ. ເອົາ ກັບອັນ ໝາກໍໄດ້ ຊິກິນຮອດໄກ່ແຫຼະ. ເບິ່ງອີ່ຫຼ້າຄືຊິເມື່ອຍໆ ດຽວຊິໃຫ້ລາວໄປພັກເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິເມື່ອຍໆ ກິນແລ້ວບໍ່ຢານະ?
ກິນ ມີ ຍັງແຕ່ຕອນແລງ.
ຢາຫຍັງເຈົ້າກິນຫັ້ນນະ?
ຢາປາລາ.
ຢາປາລາຊື່ໆ. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ນັ້ນແຫຼະຊະນີ້. ດຽວບ່າວຊິເອົາມາໃຫ້ໃນລົດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢາປາລາຊື່ມັນບໍ່ຈັກແຮງປານໃດ. ໂອເຄ ເອົາ ອັນນີ້ອັນນົມກັບກະຈອກກະຈີກັບປີ້ງໄກ່ເອົາໄວ້ກິນນີ້ລະ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ກັບຢາດີໄຂ້ ມັນມີອັນນ່າ ແລ້ວວ່າຊື້ມາເປັນຊຸດໄວ້ຢູ່ ກິນຢ່າງລະເມັດກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເຊົ້າ ທ່ຽງ ແລງ. ເບິ່ງນ້ອງເພິ່ນກໍມັນຊິເມື່ອຍໆບໍ່?
ໂດຍ.
ປວດຫົວຈັ່ງຮາກ.
ໂດຍ ຄັນ คันบ่ได้ดมยาดมนะอยากหาลูกกะวินหัว
เป็นจักมื้อแล้วนะ
ท้องมื้อนี้แหละเราเป็นตั้งแต่วานนี้
เป็นสองมื้อแหละ
โดย
ก็เป็นสีวินๆเนาะ
โดย
แต่เจ้าเวลาเจ้ากินยาก็ไข้แน่อยู่บ่ซะ
กินยาปลาร้าไข้แน่เซาเจ็บหัวแล้วก็คันว่าเราย่างออกไปนอกนี่ก็ ย่างเข้ามาอีกก็เจ็บหัวอีกแล้วเราก็นอน
อ๋อ โตก็จะไปแล้วเห็นนอนพักอยู่เฮือนนั่นแหละจะไปไสเมื่อกี้นี่
หมู่ชวนลิ้นนำ
ไปดินเฮือนหมู่
โดย
หั่นแหละมันบ่สบายยังไปอยู่ นอนพักอยู่เฮือนแหละช่วงนี้คนเป็นไข้เป็น ไอหลายพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นหวัดเป็นไอ แล้วบ่าวก็กินยาตลอดปวดหัว อยู่ตลอดเนาะ ฮะก็กินยาพังเบิ่งเด้อ
โดย
กินยาแล้วเบิ่งถ้าว่ามื้อหน้าละบ่าวมามันยังบ่ไข้เลยละบ่าวสิพาไปหาหมอ
โดย
กินยาเบิ่งก่อน มื้อนี้ละบ่าวก็มาแจ้งข่าวดีเจ้าหั่นแหละพอดีมีผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเงินมาให้สิเจาะน้ำให้เจ้า แต่ละบ่าวโทรถามช่างแล้วเพิ่นว่าอีก2-3มื้อเพิ่นจังว่าง เดี๋ยว 2-3มื้อแล้วละบ่าวสิมาเจาะให้เด้อ
โดย โดย
เจ้าบ่ต้องไปไสเด้ออยู่เฮือนเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย พอดีละบ่าวอีกมื้ออื่นละบ่าวสิขึ้นเหนืออีก2-3มื้อพุ่นแหละพอดีลงมาพอดีเลย <sighs> ไปซะละบ่าวกลับก่อนอีหล่ะบัดนี้ไปหาพักผ่อนซะเด้อ
โดย
พักผ่อนกินยาแล้วก็กินข้าวกินยานอนพักผ่อน บ่ต้องไปไสเนาะ
โดย โดย
เสียงก็อ้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีเทื่อฮอนแฮงแล้วเมื่อย เข้าใจอยู่ ไปอีหล่ะละบ่าวกลับก่อนเด้อนางเด้อโอ้ยสบายดีบังหำ ไปหาพักผ่อนซะนะ <laughs> บ่สบายพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปพักไปผ่อน เจ็บหัวว่าซั่น พี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนนี่เนาะ ไปบ่เตียงก็เดินทางก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศแน่อยู่ทางฝั่งไทยแน่ เพิ่นฝากสมทบซื้อสังกะสีให้น้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เจาะน้ำบาดาลแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวเจาะน้ำบาดาลนี่ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละบ่พอก็เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน 6,000 ปลาย แต่ว่าตัวสังกะสีนี่บ่พอแน่นอนเนาะมัน 2,000 บาทหนึ่งเพิ่นฝากมาให้ไว้ สมทบกัน ว่าเตียงคาดการณ์ว่าจะตกอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆต่ำๆนะพี่น้องไล่ต่ำไปเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดตอนนี้ก็เพื่อเล็กตะปอกเล็กตะปูอีกนู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ยบัดค่าสร้างอีกต้องจ้างสร้างมุ้งให้เราอีกจักสิเท่าใดอันนั้นก็เนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เบิดสู่คู่สู่คน ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ได้ร่วมกันสมทบซอยน้องแก้ว ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าให้มาพาน มารฮ้ายก็อย่าให้มาเบียด และขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อ บ่ว่าสิธุรกิจการงานหยัง ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง